สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ครูสงจะพาเพื่อนๆจัดสวนใหม่นะคะ พอดีมองไปเห็นต้นไม้ที่อยู่ในด้านในของหน้าบ้านนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะจัดให้เขาใหม่ นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เช้าขึ้นมานะคะครูสงก็มองเห็นต้นไม้ที่อยู่ในด้านลึกของสวนหย่อมเก่านี้นะคะ กระถางนี้เป็นหัวใจสีม่วงค่ะ หัวใจสีม่วงต้นนี้ ก็ตอนนี้ให้ดูก่อนว่าตอนนี้ไม่สวยนะคะ ใบก็ออกมนๆนะคะ ไม่สวยเท่าที่ควร เดี๋ยววันนี้จะจัดแต่งให้สวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น กวักมรกตนะคะ นี่ต้นนี้ค่ะ อยู่ด้านในเหมือนกัน ไม่ค่อยได้เข้าไปดูแลเขา ก็นี่ค่ะ ดูลำต้นเขาก่อนที่จะจัดสวนใหม่นะคะ ก็จะมีใบแห้งใบเก่านะคะ มีอยู่ในกระถางนี่เต็มไปหมดเลยไม่สวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ นี่นะคะ บริเวณโคนต้นของเขานะคะ ก็จะมีใบเก่าใบที่ไม่ต้องการใบเหลืองแบบนี้นะคะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ใบเหลืองแบบนี้นะคะ ก็ไม่สวย เดี๋ยววันนี้ครูสงจะพาเพื่อนๆจัดแต่งสวน จัดแต่งต้นไม้แล้วก็ทำจัดสวนใหม่ค่ะ นะคะ ใช้มีดตัดก็ได้ แต่ครูสงถนัดใช้มือ <laughs> หัวใจสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกระถางต่อไปค่ะ นี่นะคะเราก็ ถอนออกเลยนะคะ นี่ใบแห้งใบเหี่ยวใบเก่านี่นะคะเศษ อะไรที่ไม่สวยงามเราก็ถอนออกเลย นี่ใบข้างในมีด้วย ต้นต่อไปกวักมรกตค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ใบแห้งใบเก่า ใบที่เฉาแล้วแห้งแล้วนะคะ ดึงออกเลยนะคะ กัน นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ กระถางนี้เป็นนกกระทาเป็นนกกระทาเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆนี่ใบกำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดแต่งนะคะ แล้วก็เอาไปแต่งสวนใหม่ค่ะ ดูความสะอาดของเขาให้เขาก่อน มีใบเก่าไหม ถ้ามีเอาออกให้หมดเลยนะคะ ในกระถางนี้แล้วเราก็จะรดน้ำกันนะคะ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ รดน้ำให้เขาสดชื่นนะคะ แล้วเราก็จะนำไปจัดแต่งสวนกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ บริเวณนี้นะคะ ที่ครูสงจะจัดสวนใหม่ เดี๋ยวถอนหญ้าออกนิดหน่อยนะคะ ถอนหญ้าออกก่อน นี่นะคะเพื่อนๆครูสงก็จะได้สวนหย่อมเล็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกมุมหนึ่งแล้วค่ะ ก็จะได้หัวใจสีม่วงนะคะ นี่เลยค่ะ หัวใจสีม่วงแล้วก็ วางตรงกลางด้วยนกกระทาค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอยแครงนะคะ หอยแครง ส่วนข้างล่างนี้นะคะ ข้างล่างนี้เป็นพลูค่ะ พลูเขียวนะคะพลูเขียวที่สามารถ นำไปกินหมากได้นะคะ ก็จะให้เขาขึ้นที่ต้นสะเดาต้นนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นกวักมรกตแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้สวนหย่อมเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้โซนนี้ก็จะเป็น โซนสีม่วงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจสีม่วงมุมนี้นะคะ แล้วก็หอยแครงด้านหลังนะคะ แล้วก็ Black Magic ด้านนี้นะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ในโซนเดียวกันนะคะ ตรงนี้ว่างอยู่จะใส่อะไรดีเนาะตรงนี้นะคะ หาบอนสีมาใส่เพิ่มเติมดีกว่าเนาะเดี๋ยวหาบอนสีมาใส่อีกสักหนึ่งกระถางค่ะด่างเหลืองนะคะ สาวน้อยปรับแป้ง เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้เลย นี่ มุมนี้ใส่อะไรดีเนาะหา บอนสีมาใส่เพิ่มเติมดีกว่าเนาะต้นนี้เป็น Tickle Me Pink นะคะ ต้นค่อนข้างสูงใบออกสีชมพูสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไว้ด้านหลังของสาวน้อยปรับแป้งใบด่างเหลืองดีกว่า นี่นะคะใส่ไว้แล้ว นี่นะคะได้โชว์ใบของเขาด้วย นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วมุมนี้นะคะ เดี๋ยวจะจัดการ ใส่นี่ดีกว่า แก้วน้ำนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เอาบอนสีมาตั้งอีกกระถางหนึ่งนี่เลยค่ะ สาวน้อยปะแป้งนะคะตัวนี้เป็นใบเขียวนะคะ ไม่ใช่ใบด่างเหลือง เดี๋ยวมีใบเก่าด้วย เดี๋ยวเด็ดออกเลยนะคะ สองใบเด็ดออกเลยค่ะ นี่เราก็จะได้สาวน้อยปะแป้งที่ใบใหม่ใบเขียวใบสดค่ะ เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ ให้รับน้ำด้วยนี่เลยค่ะ นี่ว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวหาที่มาเสริมหน่อยนึงเนาะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆสวนหย่อมที่จัดใหม่วันนี้นะคะ ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ